อันนะครับกล่าวสวัสดีด้วยอยู่ผมPRESIRนะวันนี้เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะวันนี้จะมา เอ่อ โหเสียงแม่งดังจัด <laughs> แป๊บนึงนะเสียงแม่งดังจัดอะโอเค วันนี้จะมาสร้างฟาร์มม้าต่อนะครับนี่ แล้วก็เราอยากทำให้เสร็จเลยนะ เพื่อจะได้ย้ายม้าผมก็ได้เตรียมของอะไรไว้แล้วแหละ อ่า เออเหลือแต่ ขวานนะฮะ ขวานเหรอ ผมไม่ได้ไว้นี่เหรอวะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาขวานได้ <laughs> เออขวานอยู่ไหนวะเนี่ยผมเอาไว้ไหนวะ มีป่ะทางนี้ ขวานนี่มี โอเค จัดว่าเด็ดอยู่ <coughs> มันจะสร้างเสร็จเลยนะ โอเค ก็ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตึ๊บตึ๊บอย่างงี้นะฮะ เราตัดนี้ออก เหมือนวัดป่ะ <laughs> เหมือนวัดป่ะ เออมันก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ <laughs> มั้ง มั้งนะ เออทำไงต่อตรงนี้ก็ ยืมมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ขึ้นมาสอง เฮ้ยมันไม่เท่ากันนะดิชิบเป่งแหละ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยเอาให้เท่ากันดีกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่เป็นไร แล้วก็ อะไรเนี่ยกูมึนอะไรเนี่ย ก็ เออมันไม่เท่ากันนะดิ ก็เลยแปลกๆไปเลย นั่นดิมันไม่เท่ากันวะ เช็ดเคไม่เป็นไร เออเราขึ้นไปมาอีกกูมึนอะไรเนี่ยวันนี้ อันนี้มันมึนขออภัยนะวันนี้พอดีว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ เอามาอัดเลยนะ พอดีว่าที่บ้านมันคุณมากนะครับช่วงนี้เลยไม่ได้อัดเกมนะโอเค แล้วก็ เราเอารั้วเนี่ยล้อมก่อนนะ คือว่าตรงนี้มันสุดตรงนี้ว่ะ อันนี้เราทำเหมือนแบบ ให้ม้าออกอะให้ม้าออกไปเดินเล่นนะครับ ตึ๊กตึ๊กได้ปะได้นะ ก็ โอ้โชเวลจะพัง นี่นะครับผมได้ทำการถางข้างล่างไว้ที่เรียบร้อยนะที่ผมบอกนะ แม่ง <laughs> เป็นรูนะฮะข้างล่างเนี่ย ยังได้เสียงเอ่อ ซอมบี้น้ำเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้จักชื่อว่ะ ซอมบี้ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ แม่งชื่ออะไรวะ เราจะมาตกแต่งข้างในด้วยนะอ่ะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ นี่ทางออกนะครับ สามช่อง พอม้าเนี่ยแม่งกว่าจะออกได้นะ ตึบไป ขุดไป อุ้ยเชี่ย อุ้ยข้างล่างแม่งเยอะ ดาบอยู่ไหน ข้างล่างเยอะนะฮะ คือมันสะสมไว้อะง่ายๆ เออ หืม มีกว่านี้ตัวเดียว นั่นตายไปซะ นั่นก็ขุดไปนะฮะ ผมถมอยู่นานเหมือนกันนะ ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ไม้นะฮะ อาจจะงงๆ เบลอๆหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าเพิ่งตื่นนอนนะ ตึ๊บ ไป เราลากยาวไปเลยฮะ เอา กระตุก พอดีว่าผมสแกนแอนตี้ไวรัสไว้ด้วยนะ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เออ เอาไม้มานะครับ ไม้ไม่พอนะฮะ เฮ้ย เชี่ย เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเลย เดี๋ยวฟาร์มาเราจะเป็นรูนะฮะ แล้วก็ คือว่าผมจะให้มันออกเนี่ย คนละทางกันนะ อีก ไอ้ตรงเนี้ย ออกอีกทางหนึ่ง นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นพื้นหญ้านะครับ เอา ที่ขุดพังแล้ว แตกคามือ เปลี่ยนเป็นพื้นหญ้านะ มันจะได้ดูสดชื่นนะ จริงๆ บอกตรง โอเค น่าอยากมีเพื่อนเล่นนะ มันแบบเหงาหงอยนะ เล่นคนเดียวเนี่ย <coughs> มันไม่ได้เจออะไรท้าทายใหม่ๆเท่าไหร่เนี่ย คนเดียว คือผมเป็นพวกที่ชอบเล่นแบบออฟไลน์ ไม่ชอบเล่นแบบออนไลน์นะฮะ เพราะแบบ ออนไลน์เนี่ยผมไม่อยากไปเจอพวก toxic นะครับ toxic คืออะไร เออ พวกเกรียนอะ แล้วก็หลังคาเอาไงดีวะเนี่ย นั่นสิ <coughs> ขอไว้ฮะ คิดหลังคาไม่ออกว่ะ ตอนแรกอะจะทำเป็นไม้ขาวเนี่ย ปูตรงเนี้ย ผมก็คิดว่ามันโอเคอยู่นะ ไปทำเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ ไปเอามีดิ มี มี มีพลั่วไหม เอา เอา เฮ้ย เข้ามาได้ไงวะเนี่ย เกิดอ่ะ น่าจะเกิดในบ้านนะ มีแต่พลั่วดินว่ะ ไอ้พลั่วหิน ดาบเทพเรานะครับ เราได้มาเนี่ย โอ้โห enchant แม่งโคตรมากนะ แม่งเปลือง เปลืองทั้งเลเวล เปลืองทั้ง lapis เลยครับ เฮ้ย เราอยู่ยุค เราเกินยุคเหล็กมาแล้ว เราใช้เครื่องมือหินทำไม ไปทำ diamond ดีกว่านะ <laughs> เราพ้นมาแล้วอันยุคหินอะ ยุคไม้ยุคหินอะ เออ ปึ๊บ แล้วก็ stick stick เอ่อ อยู่นี่ สามไปเลย เอ่อ นี่ แล้วก็เป็นชาร์จ ไป enchant มันว่าเล่นนะครับ ช่วงนี้ ผมเล่นนอกรอบด้วยนะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ว่างนะครับ โอเค เชียร์ไม่เอา เลเวลสิบสาม มี torch อยู่ โอเค ยี่สิบเลยเฮีย <laughs> โอ้โห เอาสักยี่สิบเจ็ดดิ ไอ้เฮียแม่ง เอายี่สิบได้ใกล้เคียงสุดอะ โอ้ยี่สิบแปดเลเวลเดียว <coughs> ได้ยี่สิบ efficiency สามไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดี ขุดไวอยู่นะ ผมไม่ได้ซีเรียสไง เฮ้ย เออ เดี๋ยวค่อยมาไว้ ทำฟาร์มไม้เสร็จก่อน แม่งหลาย part แล้ว <laughs> เออ เรามันยุคไหนแล้ว พ้นยุคหินมาแล้ว เราต้องเปลี่ยนเครื่องมือดิ ว่าไหม นี่ข้างล่างนี่ก็ โอ้โห งานหยาบเหมือนเดิม พอดีว่ารีบนะ ข้างล่างเนี่ย <laughs> ถ้าเราไปถมแต่ข้างล่างเนี่ย น่าจะยาก ดูจากทรงแล้ว โอเค เฮ้ย ยังไม่มีใครเดินอยู่ข้างนอก ตกใจ ตึ๊บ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  ไม้ขาว จัดไปฮะ ไม้ขาว ไม่รู้เสียงเบาไปไหมนะ ไป ทำทางเดินเข้ามา เฮ้ย โอเค เนี่ยได้แล้ว แล้วก็ อะไรรู้ไหม กินก่อนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ข้าวเนี่ยมาตกแต่งในนี้ด้วยนะ เออเราเอาประตูมีอยู่หกเองเหรอ เชี่ย เราใส่ตรงนี้ก็หมดแล้วอะ เห็นไหม ดูไม่แบบ มันไม่ country เลยอะ <laughs> ไม่ country ด้วย เออ เราเอาไม้ขาวมาทำดีกว่า แล้ว stick อ๋อ ลืมอะ ขออภัยนะเบอร์ อืม เชี่ยได้ไม้นี่อีก ผมลืมว่าแม่งแยกสีว่ะ เวรละ เพื่ออะไรเนี่ย เอ่อ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ได้แล้วนี่หก โอเค น่าจะพอดี ตึก ตึก เอ้า สองชั้นนะ ระบบสองชั้น เย็ดเค ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยจะพาม้าไปวิ่งนะ เฮ้ย โอ้โห ผมก็ถมที่ไปแล้วแหละ ผมได้ถางออกไปเยอะมากนะ one shot one shot one shot เชี่ย one shot เฮียอะไร หลายช็อตอยู่เด้อ เมาเด้อ เออ นี่ มุกเฮียอะไรเนี่ย อ่ะ แล้วก็ยาวอีก คือไว้ให้ม้าวิ่งเล่นอ่ะ ผมจะทำเป็นโกบอลอะไรพวกนี้ด้วยนะ ในความคิดนะ โอ๊ย ตกใจ เชี่ยรั้ว อ๋อ นึกว่าไม่พอ อุ้ย เชี่ย เดี๋ยวอย่า อย่า อย่าติดขอบมากไปฮะ เฮ้ย อะไรมันหายตัวอยู่เปล่าวะ ไม่มีนะ อืม นี่ไง หายตัว ตรงนี้จะทำเป็นแบบ ยังคิด ยังคิดอยู่นะ ขอเวลาหน่อย สมองยัง ไม่เล่นนะ เช้าๆเนี่ย โอเค ประมาณนี้ มันรู้ว่าไม่พอหรอก เรา ไอ้ข้างหลังเนี่ย เราไว้ทีหลัง เอ่อ ตอนนี้เราเอาม้าเข้ามาได้แล้ว ได้แต่หลังคานะครับ หลังคาเนี่ย เอาไงดีเนี่ย คิดไม่ออกว่ะ ไม้เราก็ โอเคอยู่ หลังคาเหรอ แบบนี้ดีกว่า มันจะไม่ตรงกับตรงนู้นนะดิ เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอธิบายไม่ถูกกับท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ อ่ะ น่าจะตัดออกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันถึงขั้นตอนในการสร้างไง เออ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ประมาณนี้ มันไม่ค่อย country เลยว่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเหมือนอะ <laughs> country เอ่อ สอง หึ โอเค แล้วก็ไม้ธรรมดามา ไว้ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ไว้ตรงนี้ มันจะทำเป็นหน้าต่างที่มันยื่นออกมานะครับ มันไม่สวยดิ มันชิดอันนี้เกินเลยอะ โอเค แม่งไม่เท่ากันอีก <laughs> เอ้ย ไม่เป็นไร สูงสักบล็อกดีกว่าวะ แบบไหนสวยกว่าวะ ชิปหายแล้ว สูงมาสักหนึ่งบล็อกก็ได้ ก็ เป็นงี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอา บันไดกลับหัวเนี่ยมาใช้นะ เราไปฝั่งนู้นนะ โอเค เรื่อย ไม้เนี่ยผมไปตัดมาจากหลังบ้านนะ โอ้โหแบบ ถางเยอะมากนะฮะ เราเข้าสมัยยุคไดมอนด์แล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมเล่นวันหนึ่งจะปวดตาไหมครับ <laughs> มาสร้าง นะครับ อะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยมันห่างประมาณสาม นับถ้านับจากข้างนอกก็สองนะครับ ก็นับจากข้างนอกสองแล้วก็นี่ แบบนี้ ก็ขึ้นมา งี้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้มันดูสูงกว่าว่ะ แต่อยากให้เท่านี้ โอเค งั้นก็ โอเค ได้แล้ว เออ ไม่ใช่ดิ ชิปหายแล้ว <laughs> นี่จะสร้างยังไงเนี่ย <laughs> ชิปหายแล้ว โอ้ มันก็ดูโอเคนะแบบนี้ หลังคามันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย ใช่ไหม ทำเป็นสี่เหลี่ยมๆมาได้เว้ย <laughs> ผมก็ลืมคิดไปเลยว่ะ เรื่องหลังคาเนี่ย เอ้า เชี่ยเดี๋ยวไม่พ้นอีก ตัวตัวเลย จะได้ได้ตกลงมาอีกแน่ นั่นไง เออ ขึ้นไปไงวะดี ดีวะเนี่ย เออ ถ้าเป็นเหลี่ยมๆก็ได้วะ <laughs> ยอม อืม สอง สาม เราเว้นไป สามนะฮะ เว้นมาสามจะเข้ากลางวะเนี่ย เว้นมาสาม สาม ช่างแม่งนะครับ เข้าไม่เข้า <laughs> เฮ้ย โอเค อืม เกือบตก